สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ลูลู่ แตกหัก ลาล่าโพสต์เหน็บเจ็บสะเทือนใจถึงเพื่อนรักติดแฟน มีประเด็นให้ติดตามกันอีกแล้วเมื่อสองนักร้องสาวเพื่อนซี้ตัวติดกันขนาดที่ว่ามีอีกคนที่ไหนต้องมีอีกคนที่นั่นสำหรับลาล่า-ลูลู่ อาร์สยามล่าสุดเหมือนความสัมพันธ์อันยาวนานของทั้งคู่จะสั่นคลอนหรือเปล่าเพราะจู่ๆทั้งลาล่า-ลูลู่ออกมาโพสต์เรื่องเพื่อนสะเทือนใจให้ดราม่าโดยสาวลาล่าได้โพสต์ข้อความโดนใจที่ว่าเพื่อนอยู่กับเราตลอดไปค่ะแต่ผู้ชายมาแล้วก็ไปเพราะฉะนั้นไปกับผู้ชายก่อนค่อยกลับมาหาเพื่อนค่ะฮ่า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 เพื่อนที่ดีจะเข้าใจเราไม่ใช่อิจฉาเราที่เราได้ดีทางด้านลูลู่ก็มาแบบฉบับสั้นๆแต่เจ็บลึกถึงทรวงไม่แพ้กันว่าเพื่อนจริงไม่ตอแหลเพื่อนแท้ไม่หักหลังเพื่อนบางคนเป็นของขวัญบางคนเป็นบทเรียนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ